ท่านสาธุชนพุทธมริษัทั้งหลาย <c oughs> สำหรับวันนี้ก็คงจะพูดกันเรื่องอสุป,ปสัญญาย่องเรื่องอสุป,ปรกรรมฐานต่อไปอีกแต่ว่าก่อนที่จะพูดเรื่องอสุป,ปรกรรมฐานก็ขอทวนความทรงจำสักนิดหนึ่งเพราะว่าปัญหาต่างๆในการปฏิบัติพระกรรมฐานไม่เกิดขึ้นเรื่อยๆในวัดของเรา คือมีความสงสัยในเรื่องที่ไม่ควรจะสงสัยไอ้อย่างนี้ผมไม่ไม่ตอบให้ใครแล้วก็ไม่บอกให้ใครทราบไอ้เรื่องที่ไม่ควรนี่รู้ว่าการปฏิบัติเรามีหลักมีเกณฑ์มีกําหนดเป็นเครื่องรู้การใช้ลรเน่ารีดเน่ารอยอย่างนี้เป็นเรื่องที่ น่าก็จะถืว่าเป็นขั้นปทะประมะที่สอนไม่ได้ฉะนั้นขอท่านนหลายเมื่อฟังไปจงใช้ปัญญาคิดและรายการที่สองมีบางคนมักชอบจะมาถามว่าการปฏิบัติอย่างนี้จะสำเร็จมักผลอย่างนั้นอย่างนี้ไหมเรื่องนี้แม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา คือพระพุทธเจ้าก,ก็ยังไม่เคยบอกใครเป็นในเพียงองค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงตัดว่าอาขาตาโรตถาคตาตาถาคตเป็นในเพียงผู้บอกเท่านั้นเมื่อจะได้ดีและได้เลวมันก็เป็นเรื่องของผู้รับฟังและผู้ปฏิบัติฉะนั้นต่อน,นี้ไปจะแนะนำหัวข้อไว้เพื่อการทรงจำ และก็จงจํากันไว้อย่าลืมความจริงศึกษากันมานะศึกษากันมามากแต่ไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ได้ใช้สติสไม่ญญาเ,เพย่อเครื่องจดจำว่าความมุ่งหมายพระกรรมฐา,านเนี่ยเขาทำกันเพื่ออะไร นี่ตอนนี้ไปจงจำกันไว้ดีว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานเราต้องการระโสดาปฏิผลพระสกิทาคามีผลอนนาคามีผลและอนาตผลนี่ความมุ่งหมายมีเท่านี้สำหรับอารมณ์แห่งกรรมฐานที่เกิดขึ้นให้สนใจตามนี้อารมณ์อย่างอื่นจงอย่าสนใจ ต้องมีความสนใจว่าในสัญญาณสามเบื้องตนคือหนึ่งสกายยทิฐิมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราแล้วเ,เ,เ,เราเป็นของร่างกายร่างกายเป็นของเราหรือเปล่ <hayır. S 1> Never าถ้าเรายังมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันยังเป็นเราเป็นของเราแล้ <c oughs> วเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ยังมีความห่วงใยในร่างกายถือว่าความตายเป็นเรื่องผิดปกติเป็นที่น่าเสียดายร่างกายอย่างนี้ชื่อว่าเรายังไม่ได้อะไรเลยในการเจริญพระกรรมทานถ้าความรู้สึกของเรามีอยอูว่าความตายมันเป็นของธรรมดาเราเกิดมาอย่างนี้มันมาเกิดเพื่อตาย คือเมื่อความเกิดมีมาแล้วแล้วก็มีความแก่เป็นธรรมดาเราไม่สามารถจะร่วมพ้นความแก่ไปได้เมืไไม่อเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องมีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดาเราไม่สามารถจะร่วมพ้นความป่วยไข้ไม่สบายไปได,ไไปได้เราจะต้องมีความตายเป็นธรรมดาไม่ร่วมพ้นความตายไปได้ เราจะต้องชัดร่าจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดาเราไม่มีโอกาสที่ยึดถือของรักของชอบใจไว้เป็นเราเป็นของาเราตลอดกาลตลอดสมัยเรามีกรรมเป็นของตนทําความดีจะได้ดีทําความชั่วจะมีผลเป็นทุกคือทําความดีมีผลเป็นสุขมีความชั่วทําผลเป็นทุกมีผลเป็นทุก แล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเรานี่เดินทางเข้าไปหาความตายทุกวันในเมื่อความตายมันจะมาถึงเราเราจะต้องหาที่พึ่งอย่างน้อยที่สุดเราก็ไม่ต้องการตกอบายภูมิคือเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตแวสุรกายเป็นสัตรัอชาน,น,ก,น,น,ก,น,นก,การที่เราจะไม่ตกอบายภูมิได้ก็คือหนึ่งเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้า สองมีความเคารพในพระธรรมสามมีความเคารพในพระอริยสงฆ์แล้วก็ไม่สงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือสินห้าเราจะมีสินห้าเป็นปกติเราจะไม่ยอมละเมิดสินห้าในเจตนาในการเดินไปไม่เห็นสัตว์ไม่เห็นมดไม่เห็นปลวกนั่นมันเหยียบตายนี่มันไม่บาป ปเป็นแล้วเราก็ต้องยัง้งถ้ายั้งไม่ทันก็ไม่มีเจตนาจะฆ่าม,มันก็ไม่เป็นไรเป็นอันว่าเราจะมีกำลังใจทรงสินห้าให้บริสุทธิ์แน่นอกจากนั้นเมอารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่จุดนี้เป็นจุดแรกในการเจริญพระกรรมฐานที่เราต้องการคือพระโสดาบันฉะนั้นอารมณ์อย่างอื่นที่ไม่เกิดขึ้นจงปล่อยมันไป เอากำลังใจของเราจับไว้ในจุดนี้อย่าปล่อยจิตให้มันยุ่งผุนพ้านไปอย่างอื่นโดยมากไม่จะมาถามกันหลายหลาย,ลายที่ว่าคนประจําบ้างคนไม่ประจําบ้างเขามาถามกันอยู่เสมอว่าการอย่างนี้เกิดขึ้นการอย่างนั้นเกิดขึ้นมันเป็นอะไรอันนี้เบื่อที่จะรับฟัง คือไม่อยากจะรับฟังและไม่อยากจะตอบไม่อยากจะพูดด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าสอนกันมาพอแต่ว่ามีนิสัยไม่จำถ้าสอนกันอย่างนี้ยังมีนิสัยไม่จำแล้วเมื่อไรมันจะได้ดีกันจงจำไว้ว่าการจเจริญพระกรรมฐา,านะเรามุ่งหมายอย่างเดียวคือความเป็นพระอริยเจ้า ไอภาพต่างๆที่เห็นอารมณ์ต่างๆที่ฝันอาการต่างๆนี่เกิดมามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะเรามองจิตของเราไว้ไว่าจิตของเราเวลานี้นะ่ะเราลืมความตายหรือเปล่ามีความประมาทในชีวิตไหมมีความเคารพในพระรัตนตรัยแน่นอนหรือเปล่ามีศีลห้าบริสุทธิ์ไหม มีอารมณ์รักคะนิพพานเรือเปล่าเอาจิตจับมันไว้แค่นี้พอมันจะเล่นกันจริงๆเข้าแค่นี้พอไอเรื่องอารมณ์ต่างๆที่มันผ่านเข้ามานั้นจะไปยุ่งมันนักเทาจิตไปยุ่งกับอาการต่างๆทางร่างกายบ้างอาการต่างๆทางมาทั้งด้านจิตใจบ้างก็ยังถือว่าเป็นการถือมองคลปริ่มข่าวยังไม่ได้อะไรเลยสักนิดหนึ่งในพระพุทธศาสนา มีเป็นจุดแรกที่เราต้องการในบริการนี้สองอารมณ์จิตทรงแบบนี้แล้วทำจิตใหเห็นโทษแห่งโลภะค,คือความโลภเห็นโทษโทสะขออความโกรธเห็นโทษก็โมหะคือความหลงได้อธิบายกันมาแล้วเยอะแยะจนกระทั่จทงจิตใจของเราบรรเทาความโลภคือความทะเยอทะยานในการอยากร่่รวยน้อยลงไป อารมณ์โกรธกระทบกระทั่งไม่ชอบใจน้อยลงไปถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามันมก็มีมั่งกันหลงคิดว่าชีวิตของเราจะทรงอยู่โลกของเราหลานของเราเหลีงของเราทรัพย์สินต่างๆมันเป็นเราเป็นของเราเราไม่อยากจะจากมันอันนี้คลายไปถือว่าการเกิดการตายเป็นของธรรมดาเราไม่สามารถจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลีล้ยงหลานเลี้ยงเหลน้ักษาทรัพย์สินไม่ได้ตลอดการตลอดสมัย เมื่อเวลามีชีวิตเราก็ต้องใช้เราก็ปกครองหาเลี้ยงเราตายแล้วก็แล้วกันไปเราทําหน้าที่ของเราดีที่สุดที่ว่าจิตของเรานี้เราต้องการอย่างเดียวคือประพ้นจากขันห้าไอที่เรียกว่าเรียกว่าร่างกายไม่ต้องการเยวียนไหวาตายเกิดในวัฏสงสารเรามีพระนิพพานเป็นที่ไป กำลังใจของเรามีการให้อภัยแต่เรียกว่าที่เขาเรียกว่าพยายานคือให้อภัยกับคนที่ทําความผิดเว้นไว้แต่ผิดระเบียบวินัยผิดระเบียบวินัยกดข้อบังคับอย่างนี้ต้องลงโทษทันทีเพราะว่าแม่ต่องค์สมเด็จพระจินสรีก็ทําอย่างนั้นที่ทําอย่างนั้นก็เพราะว่าต้องลงโทษเพราะาต้องการให้คนนั้นเป็นคนดีไม่ใช่คนเลว ในการอย่างนี้เป็นอารมณ์ของพระสีธาคามีถ้าจิตของเราหมดจากความกำนัดยินดีในระหว่างเพศเห็นเพศตรงกันข้ามหมดความรู้สึกเห็นหรือไม่เห็นความรู้สึกในระหว่างเพศมันก็ไม่มีอารมณ์ขอเราหมดจากปฏิฆาความกระทบกระทั่งใจคือความไม่ชอบใจพันดุใจ,จให้เกิดความโกรธไม่มีสำหรับเรา การอย่างนี no oma, ylum, ้แปลการของพระอนาคามีแล้วก well ็จิตของเราไม่หลงไหลไฝ่ฝันในรูปฌานและรูปฌานไม่มีมานะถือตัวถือตนจิตไม่ฟุ้งซ่านไปสู่อารมณ์อื่นมีพระนิพพานเป็นอารมณ์เป็นปกติมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าชาติพิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์เชราพิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ เรอนำเป็นทุกครั้งความตายเป็นทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการความเกิดอ,อีกความรู้สึกใดๆไม่มีการกระทบกระทัง่งจิตไม่มีเมีาร่มเบาใครจะมาดีใครจะมาเลวอย่างไงก็รู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดาไม่สนใจกับโลกิยวิสัยทั้งหมดอย่างนี้เชื่อว่าเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ฉะนั้นขอทุกท่านที่สงสัยก็ดี หรือว่ายังไม่สงสัยก็ดีโปรดจําคํานี้ไว้แล้วจิตของเราตั้งไว้เฉพาะอารมณ์สี่ขั้นนี้เท่านั้นอารมณ์อย่างอื่นมันจะมาแบบไหนนะ่าช่างมันจะมาเปนั่งตอบคําถามคําสงสัยกันอยู่นี่ก็ชักจะเบื่อเ,อเ,อเ,อเต็มทีสอนกันขนาดนี้เรื่องสัญญอดิตเนื่อกันผ่านกันมาไม่รู้กี่ร้อยครั้ง มันน่าจะจำน่าจะจิตเข้าไปจับสอนทีไรก็ตามต้องจะต้องสอนเกี่ยวกับสังโยชน์ทุกครั้งแต่ก็ยังไม่มีความจำกันนี่สนแสดงว่าเร็วเต็มทีอย่างนี้แค่ไม่ไหวแล้วสนิมเป็นอันว่าต่อแต่นี้ไปจงจำไว้ว่าการเจริญกรรมฐานที่สอนกันมาจะเจาะกันอยู่เฉพาะสังโยชน์สิบประการนี้ไม่รู้กี่วาระ เอาจิตจับไว้เฉพาะตรงนั้นจะไปยุ่งอะไรกับไออารมณ์ต่างๆที่มันไม่เกีเรื่องเับเรานี่การบรรลุหรือไม่บรรลุได้หรือไม่ได้นี่มันอยู่ที่เราจะไปเียนนั่งถามชาวบ้านชาวเมืองเขาถ้าเราขี้เกียจเราเป็นคนไม่ดีจะไปบอกว่าบรรลุมันก็ไม่ได้ถ้าคนเขาดีจะบอกว่าไม่บรรลุมันก็ไม่ได้ มันขึ้นกับเราโดยเฉพาะเท่านั้นจะมีผลดีหรือว่าผลชั่วจะด้ขอทนายลเจริญพร,ระกบันฐานที่พูดมามากมายแล้วไม่ได้มีความประสงค์อะไรต้องการมีความประสงค์อย่างเดียวจิตจับเฉพาะจุดเหตุทั้งเหตุสี่ราการคือว่าจุดสี่จุดที่กล่าวมานี้เท่านั้นอันดับแรกคนดูที่ก่อนว่าเราเป็นประสงค์ดามันแล้วหรือยัง จับเป็นแค่นี้อารมณ์อ,อย่างอื่นจะไปยุ่งมันทําไมนี่ความดีมันอยู่แค่นี้ความประสงค์มันอยู่แค่นี้ฟังกันก็ฟังกันไม่รู้วันละเท่าไหร่ฟังกันเป็นร้อยเป็นพันครั้งนี้ไม่มีความเข้าใจนี่มันก็เสร็จอย่าลืมนะอย่าลืมว่าผู้สอนเนี่ยไม่ได้สนใจกับใครเป็นกรณีพิเศษ อารมณ์สอนแบบนี้ถ้าใครสงสัยเข้ามาจะโดนหนักทุกรายถือว่ามีตาเป็นตากระทูมีหูเป็นหูกระทะตามีแล้วก็ดูไม่เห็นหูมีแล้วก็ฟังไม่ได้ยินจงจําไว้ว่าการปฏิบัติเพระกรรมฐานดูกดงแับโซนดาบันจำมันไว้เท่านั้น สนใจไว้เฉพาะเท่านั้นว่าเราต้องการเป็นบาโสดาบันอารมณ์อื่นอย่าไปยุ่งเมื่ออารมณ์เข้าถึงบาโสดาบันแล้วเราต้องก้าวเข้าไปหาพระสีธาคามีเมื่อจบแห่งกิจพระสีธาคามีแล้วเราต้องก้าวเข้าไปถึงพระนาคามีจากนั้นมุ่งหน้าเข้าไปสู่ความเป็นอรหรันต์เท่านี้มีเท่านี้เอง สอนมาต้องหดีทัศน์วิเกียเขียนไป็นื่องสีก็ต้องใช้รถใส่แล้วแบกกันไม่ไหวแล้วต่อเทนี้ไปขบันดาท่านทางไหลจงรับฟังเรื่องราวของสอุปสัญญาและสุปกรรมฐานตัวอย่างเมื่อคืนที่แล้วได้พูดมาแล้วก็าสำหรับพระที่ไปรับนางสิริมา เมืองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบว่านาสิริมาตายสมเด็จพระจอมไตรจึงให้ประกาศบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายว่าเวลานี้เราจะไปเยี่ยมนางสิริมาพระที่หลงรักนางสิริมาก็ดีใจว่าจะได้เห็นหน้านางสิริมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไปพบนางสิริมาตาย แล้วก็องสมเด็จพระจอมไตรก็สอนธิบายตามที่กล่าวมาแล้วในเบื้องตน้นหรือเมื่อวันที่แล้วที่เราก็มานั่งนึกถึงตัวของเรานึกตรงไหนถ้าเรายังมีความรักในเพศเราก็มานั่งนึกว่าร่างกายของคนคนดีร่างกายของอสัตว์คนดีมันมีแต่ความสุขปรกบ เนี่ยสุภกรรมฐานเขาคิดอย่างนี้นะยังไม่ตายภายในมีทั้งขี้มีทั้งเหี่ยวมีทั้งน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันสะอาดแล้วว่ามันสกปรกนั่งนึกมันดูตรงนี้ว่ามันสะอาดแล้วสกปรกเ <c oughs> มื่อตายไปแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นที่ข้าง้างอยู่ภายในมันไหลออกมามันสะอาดแล้วสกปรกดูกันจุดนี้ แล้ววันนี้คุณรันบอกว่าสงสัยนิดหนึ่งอันนี้น่าบอกถ้าสงสัยแบบนี้เรียกพ่าสงสัยแบบคนฉลาดสงสัยว่าคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารคนที่เป็นโรคริซินดวงจมูกไม่คนพิจารณาสุภกรรมฐานหรือว่าเมื่อคือนนี้พรผมอาจจะพูดไม่ชัดหรือฟังไม่ถนัดแต่ความจริงนะธรรมะได้ห้าม ว่าการที่จะเข้าไปจะพิจารณาสุภะคือคนตายเน้่ไมันห้ามแต่ว่าอยากเข้าไปใกล้ศพพรืะ่การพิจารณาคนตายในเขายืในใกล้ศพยืนให้กลิ่นเหม็นแมนกระทบจมกูกแล้วก็มองดูภาพสีสันวันณะของคนตายตายสองวันสองวันมีสีเขียววันที่สามขึ้นเอือดเริ่มขึ้น หลังจากนั้นไปขึ้นปริ่มเต็มที่น้ำเหลืองไหลตาเปิ่นลิ้นจุกมีหนังแย่แตกกแตกกไปนี่เขาก็พิจารณาว่าโอนหนอร่างกายของคนเราเป็นอย่างนี้มันไม่มีอะไรดีที่เรามีความหลงไหลไฟฝันไปรักคนนั้นไปชอบคนนี้ในความจริงมันเป็นของสกปรกมันเป็นของไม่ดี ฉะนั้นคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารก็ดีคนที่เป็นโรคฤิินดวงจมูกก็ดีพีเจรนานได้จ่โยกไกลอย่าให้เข้าไปใกล้ศพอย่ากระทบกลิ่นเหม็นถ้าเข้าไปกระทบกลิ่นมริเหม็นนั่นก็ไอท้องเนี่ยมันจะกำเริบอาการที่ท้องไม่ดีอยู่แล้วมันจะกำเริบสำหรับโรคฤิิโดวงจมูกกระทบกลิ่นเหม็นเข้าโรคฤิิีดวงจมกูก,จ,มกจะกำเริบ ถ้าจะพิจรารณาก็อยู่ในตรลายกลิ่นถ้ามันจะได้กลิ่นมากงก็ได้กลิ่นแต่น้นนอยจะไม่ควรจะได้กลิ่นเลยได่มีทิฏฐิแม้ถึงคนมีร่างกายดีก็เหมือนกันองสมเด็จประสงค์ทันให้ยืนเหนือลมแต่เฉียงเฉียงอย่ายืนตรงลมที่พุ่งกันมาหาถูกต,ตัวคนตายถ้าทำแบบนั้นแล้วก็อาการทางกลิ่นมันจะย้อนกลับเข้าไปหาเรา สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าไม่ต้องการให้พระหรือว่าบรรดาคารวะที่ปฏิบัติกรรมฐา,านสร้างความทรมานกายเี่เงนั้นพระ,งระองค์สมเด็จพระทรงทันทรงมีความรู้เรื่องอนามัยดีสมเด็ปจปัญญาสีให้ยืนเฉียงเฉียงลมยืนด้านเหนือลมแล้วก็ยืนเฉียงเฉียงเมื่อลมมาถูกกลิน่นศพก็พากลิ่นศพไหลไปทางด้านใต้ลม เราจะกระทบกปลิ่นบ้างก็น,นิดหน่อยเท่านั้นเป็นอนุว่าข้อนี้ขอให้เข้าใจอันนี้ต่อไปเวลาพิจารณาศพพอพิจารณาศพแล้วให้จำภาพศพจำให้ดีนะว่าจจำภาพศพได้ให้ติดตาว่าดำเหลืองมันไหลตรงไหนหนังมันแตกตรงไหน ทราบผิวเอสร่างกายของศพมีสภาพเป็นยังไงจำให้ติดตาตอนนี้เป็นกนสินแล้วนะพอจำให้ติดตาจำให้จิตใจกลับมาถึงที่ของตนก็มานั่งนึกถึงภาพของซากศพนึกถึงภาพที่เห็นนั่นให้มันติดใจนึกขึ้นมาเมรไรให้ปรากฏมานั้น เอามาเทียบกับร่างกายของเราว่าร่างกายของเราไม่ช้ามันก็มีสภาพแบบนี้แล่ร่างกายของบุคคลอื่นที่เรารักที่เราเห็นว่าสวยสดมระกามมันก็มีสภาพแบบเดียวกันถ้ามันน่ารักตรงไหนใจมันก็เบือ่อเขาเรียกว่าน,นิพิทายานความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นไอ้เรื่องการเห็นพิจารณา,าสร้างศพให้ติดใจเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่ง มีความจำเป็นเวลานี้โครงกระดูกมีอยู่ที่อาคารกองทุนให้อยาจยื่้ร่างกายของเรามีอะไรเป็นแกงก็มาดูโครงกระด,รนนดูกพิจารณาได้ว่ามันสวยตรงไหนบ้างนี่โครงของร่างกายให้มันติดตาแล้วก็ติดใจมองเห็นคนมองเห็นสัตว์มองเห็นเรามองเห็นเขา ให้มีความรู้สึกว่าภาพคนคนนั้นก็คือซากศพที่เราเห็นให้มีความรู้สึกจริงใจแบบนั้นเห็นคนปักนึนกว่าเป็นศพมีภาพขึ้นอืดสิ้นลมปราณแบบนั้นถ้าเจเราเจริญกายคตานุสติกรรมฐานเห็นคนพับภายนอกเห็นเสื้อเห็นผ้าที่ปิดบงังเห็นข้างในทันที รู้สึกว่าร่างกายภายในร่างกายของบคุคคลคนนี้แสนจะสกปรกไม่มีการส่งตัวเมื่อจิตกำหนดอารมณ์อย่างนี้ส่งตัวดีแล้วให้ความเบื่อนหน่ายคือเห็นคนเป็นศพไม่ได้เกิดขึ้นไม่ต้องไปต้องไปซ้อนกำลังใจให้มันมีความรู้สึกอย่างนั้นมันจะมีความรู้สึกของมันขึ้นมาทันทีทันใด ว่าโอนอเห็นหน้ามะไรเป็นศพวานนั้นเมื่อเห็นคนเป็นศพความรักในระหว่างเพศมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงหรือว่าเห็นคนเป็นสวมอย่างพิจารณาในกายคตานสติกรรมฐานเห็นหน้าคนพับเห็นผิวคนเห็นผ้าที่แต่งตัวพอเห็นก็เดินมาพับมีความรู้สึกทันทีรู้สึกว่าข้างในมันเป็นสวมเต็มไม่ได้ความสงบรก มีความรักมันจะเกิดขึ้นได้จากไหนจงจำมาให้ดีนะว่าเขาปฏิบัติกันอย่างนี้เมื่อปฏิบัติกันอย่างนี้แล้วก็มองต่อไป <c oughs> ว่าร่างกายของคนศพนี้นอกจากจะเนา่าแล้วมันเป็นแล้วมันตายเวลานี้แหละเขาเป็นคนเป็นแล้วเขาเป็นคนตายก็มีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนตาย ในเมื่อเขาเป็นคนตายเรามีความต้องการในคนตายไหมเน่าเน่าเหม็นเหมอนอย่างนี้เราต้องการไหมเราไม่ต้องการแล้วคนที่ตายไปแล้วมีใครบ้างต้องการไปเป็นสมบัติมันก็ไม่มีแล้วคนที่ตายนี้เดิมทีเขามีสามีไหมเขามีพัญญาไหมเขามีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานมีญาติมีพวกมีพ้องไหมเขามีสมบัติพระสถานหรือเปล่า เราก็ต้องทราบว่าคนที่เกิดมาไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีเขาต้องมีแล้วก็ต้องมีญาติทราบสินมีไม่มากก็มีน้อยถึงแม้ว่ายาจ,จกวานาบิภพก,ก็ยังมีของใช้ของสอยเล็กๆน,น้อยๆถือว่ามีสมบัติเราก็มานั่งนึกว่าคนคนนี้เขาแบกอะไรไปได้บ้างเวลาที่เขาตายแล้วก็สําหรับเราล่ะถ้าตายอย่างเขาเราจะนําอะไรไปได้บ้าง ทรัพย์สินทั้งหลายที่เรามีอยู่ทั้งหมดนี่เรามีจิตยึดถือหองแหนม่นนั่นมันเป็นเราเป็นของเราแล้วก็ทำไมละ่ะเวลาที่ตายไปแล้วเขาก็มีความรู้สึกเช่นเราทำไมเขาไม่แบกเาไปแม้แต่ร่างกายของเรานี้เป็นทรัพย์สินที่เรามีความรักหองแหนมากที่สุดเงินหรือทองที่เรารัก มันสูญเสียไปเรายังรู้สึกเส้นไดยบ้างแต่ไม่ช้ามันก็คลายแต่ว่าร่างกายของเรานี้ใครแต่ใครต้องไม่ได้เกลียดโกรธมากแม้แต่ใครตินิดเดียวว่าผมไม่ดีผิวไม่สวยหน้าไม่งามยิ้มไม่เก๋เพียงแค่นี้เราก็โกรธโกรธเพราะอะไรเพราะถือว่าไอ้ร่างกายของเราเนี่ยมันดี มีสิ่งที่ทั้งหมดขึ้นชื่อว่าเป็นสมบัติที่เราจะคิดว่ามีความสําคัญที่สุดก็คือร่างกายในเวลานี้นี่เขาตายร่างกายเขาเป็นยังไงแล้วเมื่อตายแล้วชีวิตจิตใจของเขาไปไหนตายแล้วมันมีสภาพใหม่ศูนนี่เราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเป็นลูกพระพุทธเจ้าต้องมีความรู้สึกแบบนี้ถ้ากรรมที่เป็นกุศลนี่เขาตายแล้วเขาไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพาน อารมณ์ที่เป็นอกุศลเข้ามาส่องใจเขาก็ไปอบายภูมิไปเกิดเป็นสัตว์นโกเปรตสุรกายสัตว์นฉรันเนืนอ่เรายังมีความต้องการร่างกายซึ่งเป็นปัจจัยของความทุกข์เรายังมีความต้องการร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกเรายังมีความต้องการที่มันจะต้องตายคือเราคือจิตจะต้องจากจากมันในฐานะที่เราเป็นมิจฉี มันต้องการกินเราให้กินมันต้องการนอนไม่เห็นนอนต้องการเครื่องแต่งตัวเราให้ต้องการดูมาห่าศเราก็พาไปต้องการเย็นเราหาเย็นมาให้แล้วต้องการร้อนเราหาร้อนมาให้แต่ว่าเจ้าร่างกายนี้มันมีความกตัญญูรู้คุณของเราบ้างหรือเปล่ามันรู้ไหมเราไม่ต้องการให้มันป่วยมันป่วยไหม เราไม่ต้องการให้มันแก่มันแก่ไหมเราไม่ต้องการให้มันตายแล้วมันตายไหมตายหรือไม่ตายดูตัวอย่างซากศพในเมื่อมันไม่เชื่อเราอย่างนี้เรายังมีความพอใจมันอีกเลยมันเป็นของไม่ดีอย่างนี้สาหรับวสุุกรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานที่มีความสําคัญยิ่งอันหนึ่ง ธรรมดาทนพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาปิสุสมณิลถ้าทรงอารมณ์ในภาพของอสุภกรรมฐานให้เป็นฌานคือติดใจอยู่เสมอนึกถึงก็มามาเมื่อไรเห็นภาพนั้นอยู่เสมอเมื่อเห็นภาพนั้นแล้วก็มาเทียบกับร่างกายคิดว่าร่างกายของเราก็กเป็นภาพนั้นพิจรารณาร่างกายของเราเมื่อไรเหนมันเน่ามันพองมันเลอะเอทอะ้ำเหลืองไหลอยู่เสมอมันสิ้นลมปราณ มันเน่าแล้วก็แถมตายด้วยเห็นคนอื่นคนใดก็าตามทีมีมีความรู้สึกอย่างนี้ไม่เห็นพับความจริงเขาเดินได้แต่ในใจรู้สึกก็แหมน,นิวซ่าศพเคลื่อนที่เข้ามาใกล้เราอยู่แล้วมันเป็นภาพเป็นร่างกายที่น่ารังเกียจที่สุดอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัทเวลามลันจะเลย เป็นนั้นว่าถ้าจิตของท่านโพนใดเจริญพระกรรมฐานทรงกําลังใจเป็นฌานอย่างนี้คือเอาอศพคือซ้างศพนั้นมาเป็นกสินให้มันทรงตัวและจิตของท่านมันจะระงับจากกรรมฉันทะทันทีจะไม่มีความรู้สึกในระหว่างเพศแต่ทถ้งว่ายังเป็นฌานโลกียังเอาดีไม่ได้แต่ว่าใกล้จะดีแล้ว และเวลานี้มันก็หมดสลานี่ขอยุติวัตเพียงเท่านี้ต่อเทนี้ไปเขามันดาท่านพุทธบริษัทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันทรงในริยาบทที่ท่านต้องการพิจารณาร่างกายตามสภาว่าองซทรากศพก็ดี หรือว่ากำลังใจของท่านบรรดาเข้าถึงอริยามรารอริยผลก็ขอบรรดาท่านพุทตุสาสนิกชนปฏิบัติตามนั้นจึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสงคคนจะเลิกสด